มีคลิปที่แล้วที่เราได้เคยพามาดูว่าตรงนี้ยังเป็นพื้นที่เปล่าอยู่เลย แล้วก็พื้นที่แคบ แล้วก็มีอยู่ใต้อาคาร นี่วันนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เราติดตั้งแล้ว อุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง ใช้อะไรบ้าง มาดูกันครับ นี่ครับดูครับ เรามีการเก็บไฟอะไรให้เรียบร้อยนะ เนียนกริป นี่ ดูเลย นะครับ มีตู้ มีตัวทับบัตร ตัวนี้หัวอ่าน ไอ เอฟ ไอ ดี มีไฟสัญญาณจราจรครับ อ่าเพื่อบอกสถานะการทำงานของตัวตู้ไม้กั้นว่าเปิดหรือปิดอยู่เพื่อให้ผู้ใช้รถได้เห็น จะได้ไม่ขับรถชนไม้กั้นนี่เรามาดูตัวไม้กั้นของเรา ว่าที่นี่เราติดตั้งยังไง นี่อยู่ใต้อาคารนะครับ เราแก้ปัญหาโดยการที่ใช้ไม้กั้นเป็นแบบ พับเก้าสิบองศา เพื่อใช้ในอาคาร นี่ตู้เรายัง ติดสติกเกอร์อยู่เลยยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งกันที่เป็นทางเข้า ด้านบน ว่าตรงนั้นน่ะทางแคบๆน่ะติดตั้งไม้กั้นยังไงไปดูกันครับ อ่านี่จำมุมนี้ได้ไหมวันนั้นเรายังไม่ได้ตั้งอะไรเลย ไม้กงไม้กั้นยังไม่มีโล่งๆนี่วันนี้เรามีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวจอแสดงที่ว่างที่จอดรถตู้กดบัตรรับบัตรนี่ตัวนี้มี เอส โอ เอส ด้วยนะครับหากตู้มีการขัดข้องหรือติดปัญหากดบัตรไม่ออกก็คือเรียก สามารถเรียกเจ้าหน้าที่ของทางสถานที่ได้ นี่กล้อง แอล พี อาร์ ครับสำหรับ member แล้วก็ visitor ใช้เป็นตู้กดบัตรนะ มี ไฟสัญญาณจราจรเขียวแดง นี่ไม้กั้นของเรา ยาวสี่เมตรสามารถปรับเข้าออกได้ปรับสไลด์ได้ อย่างอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ย เรามีการเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับเก็บท่อเก็บสายให้เรียบร้อย อย่างเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดตู้ไฟ ที่เก็บอุปกรณ์อาจจะเป็นพวก power supply หรืออะไรพวกนี้เราก็เก็บไว้ในตู้มิดชิดมีกุญแจ เพื่อป้องกันทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนนะอุปกรณ์ไฟของเรานะเราเก็บเรียบร้อยหมด ท่อเราเก็บให้เรียบร้อยหมดครับ งานสวยเนียนกริบ เนี่ยอย่างตู้ตัวนี้ดียังไง เป็นสแตนเลส คงทน ไม่เป็นสนิม ป้องกันการเกิดสนิม สามารถทนทุกสภาพอากาศได้ดี แข็งแรงทนทานครับ คลิปต่อไปเราจะมีไปดูหน้างานที่ไหน แล้วเดี๋ยววันไหนที่เปิดใช้งานของที่นี่ เราก็จะมาอีกทีว่าติดตั้งเสร็จแล้ว เป็นยังไง การเข้าออก การทำงานของตัวระบบเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อต่อไป แล้วก็วันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับทางเราด้วยครับ ขอบคุณครับ